สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำ lab เกี่ยวกับ OWASP Top สิบ กันนะครับ ซึ่งใน lab นี้ก็จะเป็น OWASP Top สิบ เอ หนึ่ง Injection นะครับ เอ หนึ่ง Injection นะครับ เป็นปัญหาการ injection เช่น เอส คิว แอล NoSQL โอ เอส หรือว่า แอล แดป Injection นะครับ เกิดเมื่อข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้จาก user เนี่ยครับ ถูกนำไปเป็นส่วนหนึ่งในการสั่งงานหรือว่าการ query ทำให้ผู้โจมตีนะครับสามารถใช้คำสั่งหรือว่า query สิ่งที่ต้องการโดยไม่ได้รับอนุญาตได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู lab กันเลยนะครับ ว่าจะสามารถทำ lab ตัว เอ หนึ่ง injection กันได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดู lab กันเลยนะครับ นี้หลังจากที่เราได้ทำการ start lab ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ใส่ username password login เข้าไปนะครับ password ที่เป็น p s i ครับ เข้ามาแล้วอ่าทำการเปิดอ่า terminal ขึ้นมาครับ แล้วไปที่ cd ไปที่ path ตัวนี้ครับ KenCafe แล้วก็ OWASP ครับ เอ หนึ่ง ครับ enter แล้วก็ ls ดูครับ เราจะใช้ lab นี้กันนะครับ ตัว ss type ครับ ก็ cd เข้าไปที่ ss type ก็ทำการ install lab ครับ ก็เป็น sudo ก็ make install ครับ ตัวนี้จะอยู่บน Docker ครับ นะครับ ทีนี้เราก็ทำให้มันทำการ install lab ไปนะครับ มันก็ได้สแกนได้ install lab เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเปิดเป็น local อยู่ที่พอร์ต หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ ทีนี้เราลองใช้ nmap สแกนดูอีกทีนึงครับว่า ในเป้าหมายของเรานะครับ เปิดพอร์ตอะไรเพิ่มเติมอยู่บ้าง แล้วก็เปิดใช้ service อะไรอยู่บ้างนะครับ ก็พิมพ์ nmap ครับ ก็ลบ st ลบ sv ลบ a ก็ตามด้วย ไอ พี ครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้มันเนื่องด้วยจากที่มัน install อยู่ในเครื่อง host ตัวเองครับ ก็จะเป็น ไอ พี หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ นี่ก็ enter ครับ ให้ nmap มันทำการสแกนไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่ nmap มาได้สแกนเสร็จแล้วก็จะมีแค่พอร์ต หกสามหนึ่ง กับพอร์ต หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับนี่ครับ ในพอร์ต หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นี่ก็จะเป็นให้บริการเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ครับ นี่ครับ เป็น เอช ที ที พี นี้เราก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ นี่ก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ ไอ พี หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เนี่ย แล้วก็พอร์ต หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะพบว่ามีหน้าเว็บ service อยู่ตัวหนึ่งนะครับ มันบอกว่าลองให้ใส่ตัว uname ตัวนี้ดูนะครับ อ่า ตัว name นะครับ ก็ name นี้ใส่เป็น แล้วก็หนึ่งสองสามสี่อ่ะ เนี่ยมันจะไปขึ้นมัน hello หนึ่งสองสามสี่ ตาม command ของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับตัว command injection นะครับ ตรวจสอบง่ายๆครับ ในการใส่พารามิเตอร์แบบนี้ครับ เป็นสี่คูณสี่ครับปึ๊บนี่ฮะ ตรงนี้ครับมันสามารถมีพารามิเตอร์ตรงนี้ครับ เราใส่สี่คูณสี่ไปครับ มันสามารถทำการคำนวณตรงนี้ได้เป็น สิบหก ตรงนี้ได้ครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันจะสามารถทำการ เอส คิว แอล injection ได้ครับอ่าทำเป็นพวก command injection ได้ครับ หลังจากนั้นให้เรา ลองพิมพ์ command ที่เป็น เราจะใช้ไอตัว Python script นะครับ ในการทดสอบ command injection ดูนะครับ ตัว Python script ตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะสคริปต์ตามนี้ครับ จะเป็นการ cat etc password ขึ้นมาครับ ก็จะเป็นสคริปต์ตามนี้ครับ แล้วก็ enter ครับ เนี่ยหลังจากที่เรา ลองใช้ Python script แล้วก็ enter ดูก็จะมันก็สับจะไปดึงเอาข้อมูลตัว etc password ขึ้นครับ ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะใช้ Python script ตัวหนึ่งที่เป็นแบบ Python shell ครับ ในการเปิด netcat รอรับ connection จากตัว Python script นะครับ เพื่อทำการ reverse shell หน้าเว็บเซิร์ฟเวอร์มาครับ ตัว โอ เอส ที่รันเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้อยู่นะครับ ไปที่ desktop ครับ จะมี Python script อยู่ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ไอ พี ตัวนี้ใส่เป็น ไอ พี เครื่อง Ubuntu ของเรานะครับ ตัวนี้ก็ใส่พอร์ตเป็น สองสองสอง ครับ ไอ พี ก็ตรงนี้เลยนะครับ ผมมัน ไอ พี หนึ่งสามศูนย์นะครับนี่ครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งสามศูนย์ นะครับ ก็ ไอ พี มาใส่นี้แล้วก็ใส่พอร์ตไปครับ ทีนี้เนื่องจาก Python script เนี่ยครับ มันจะมีพวกเครื่องหมายเครื่องหมายพวก question mark หรือว่าเครื่องหมาย slash แบบนี้ครับ ซึ่งมันจะใส่ตรง ยู อาร์ แอล ไม่ได้ครับ เราต้องทำการ encode ก่อนนะครับ ให้ไปที่ตัวลิงก์เนี่ยเว็บนี้ครับ ยู อาร์ แอล encoder ครับ แล้วทำการเอาครับ Python script เนี่ยมาวาง แล้วกด encode ครับ อ่ามันก็จะได้เป็นที่ encode เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ copy copy มาก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้ ให้เราทำการเปิด netcat ขึ้นมาครับ nc ลบ nlp ครับ nlv แล้วก็พอร์ต สอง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  ครับ ก็ enter ครับ เนี่ยให้มันรอรับ connection อยู่นะครับ นี้เราก็เอาโค้ดที่เราก๊อปมาจากตัว Python script ที่เรา encode เรียบร้อยนะครับ มาวาง แล้วกด enter ครับ นี่ครับ หลังจากที่ enter ไปแล้วเนี่ยฮะก็กลับมาที่ตัว netcat ครับ เราก็จะได้ตัวหน้า shell ของเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นขึ้นมาครับ พิมพ์ ไอ ดี whoami นะฮะ เป็น root นะครับ เราก็จะได้ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่รันตัวเว็บแอปพลิเคชันตัวนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการ เขียนเว็บที่ไม่ปลอดภัยนะครับ เกี่ยวกับการทำ injection นะครับใน lab นี้ก็จะทำประมาณนี้ครับ เป็น command injection นะครับเป็นการ injection ไปที่ตัว ยู อาร์ แอล ข้างบนนี้ครับ นี่ก็เป็นช่องโหว่ตัวหนึ่งของ เอ หนึ่ง injection ใน OWASP Top สิบ นะครับ ผมขอจบ lab เอ หนึ่ง injection เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ